สวัสดีครับ วันนี้เรามาเก็บของนะครับ เตรียม ขึ้นรถไปนะครับ ก็วันนี้เราจะใช้รถตัว Suzuki Jimny นะครับ Suzuki Jimny คันนี้เราจะเป็นรถที่ ออกเดินทาง ไปท่องเที่ยวนะครับ ตัวนี้ผมจะมี ติดตัว นี้มาเพิ่มนะครับ ตัวนี้คือตัว นี่นะครับ ตัว Sky Dome นะครับ ก็จะมีเป็นเหมือนเต็นท์นะครับ เราก็ปลดซิปแล้วก็แกะออกมานะครับ แล้วก็มาตั้ง ที่พื้นได้นะครับ แล้วก็จะมีจุดยึดกับที่รถด้วย แล้วก็ข้างบนนี่นะครับ เราก็จะเป็น อุปกรณ์ในการที่จะไป แคมปิ้งนะครับ camper camping camper ประมาณนี้นะครับ ก็คือจะเป็นพวกโต๊ะเก้าอี้ ของจำเป็นใช้บางอย่าง แต่ยังไม่ถึงกับ ไปกางเต็นท์อะไรอย่างนี้นะครับ ก็เราจะไปหา ที่ลำธารริมแม่น้ำอะไรอย่างนี้ครับ ก็ไปเล่นน้ำกันแล้วก็ไปจอดกางเต็นท์กันนะครับ โดยใช้รถ Suzuki Jimny นะครับ คันนี้ ก็เดินทางกันสามคนนะครับ กระเป๋าก็มีหนึ่งใบ แล้วก็มีพวกอุปกรณ์กระจุกกระจิกแท้งน้ำ เน้นที่มันเป็น lightweight น้ำหนักเบาๆ เพราะรถเรา ค่อนข้างเล็กนะครับ พอเดินทางกันสามคนก็ข้างในรถก็มีของเหลืออยู่แค่นิดหน่อย เพื่อที่เราจะนั่งได้สะดวกสบายมากขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะ turn ของขึ้นหลังคาหมดนะครับ เพราะเรามี rack หลังคาละ ก็ทริปนี้ก็กะว่าไม่ไม่ไม่ได้ไปไกลอะไรมากนะครับ เอาแค่ ใกล้ๆก่อนนะครับ จะเป็นที่ไหนเดี๋ยวผมพาไปดูครับ ก็มาถึงจุดที่เรา จอดรถแล้วก็เรากางเต็นท์สกายโดมเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เอาของสิ่งของต่างๆนะครับ ที่เราเชิญลงหลังคานะครับลงมานะครับ มาจัดอุปกรณ์เพื่อที่จะแคมปิ้งหรือปิกนิกกันเล็ก ๆนะครับ ก็ใช้เวลาประมาณสักสิบนาทีครับในการประกอบนะครับ ก็ไม่ยากครับ ตัว ตัวสกายโดมตัวนี้ตัวเต็นท์ตัวนี้ก็เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ ก็ ไม่ยากเพราะว่า กางออกมาปุ๊บแล้วก็ใส่ ใส่เสาค้ำตรงนี้นะครับ แล้วก็ค้ำพื้นแค่นี้ครับ แล้วก็ปักปักดินสักหน่อยหนึ่งให้มันแข็งแรง แล้วเราก็เตรียมโต๊ะพับเก้าอี้พับมานะครับ มีเครื่องดื่มมีอาหารนิดหน่อย ก็ได้ที่นะครับ แล้วก็นี่ครับมีตัวต้นไม้นะครับ เพื่อขึงกับเปลนะครับ นอนได้แล้วก็มีโฟม มีห่วงยางสำหรับเล่นน้ำได้นะครับ ข้างล่างนี้ก็จะเป็นลำธารน้ำนะครับ เล่นน้ำได้ ก็ใช้เวลาพักผ่อนกับธรรมชาตินะครับ ด้วยรถจิมนี่นะครับคันนี้ก็นี่ครับเป็นอุปกรณ์ที่เตรียมมาทั้งหมดใส่ในรถคันนี้ได้นะครับ เพราะว่าเรามีชุดแหลกหลังคานะครับ ก็เก้าอี้เราก็จะเน้นความเบาของต่างๆที่ที่พกมานะครับ ไม่ให้มันหนักมาก เพื่อที่จะได้ยกขึ้นลงได้ง่ายได้สะดวกขึ้นนะครับอ่าก็รู้สึกสบายดีครับ ก็แปลกดีไม่เคยเอารถแบบนี้มาทริปแบบนี้เลยนะครับ ก็ธรรมชาติสวยงามครับ เขียวฝนเพิ่งตกเมื่อคืนนี้นะครับ ก็ไม่ต้องใช้พัดลมนะครับ ไม่ต้องใช้แอร์ใช้ธรรมชาตินี่ครับ ก็ร้อนนิดหน่อยแต่รู้สึกสบายใจนะครับสดชื่นดีก็ใครที่อยากจะทำแบบนี้นะครับ ผมแนะนำว่าทำเลยครับ ไม่ต้องไม่ต้องรอนะครับ ก็อยากจะออกไปก็ออกไปเที่ยวไปไหนก็ไปเลยนะครับสวัสดีครับ วันนี้เรามาแคมปิ้งอีกที่หนึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นแนวบ้านพักรีสอร์ทนะครับ เราก็จอดรถอยู่หน้าบ้านได้นะครับ แล้วเราก็เอ่อกางเต็นท์สกายโดมนะครับ แล้วก็เอาเก้าอี้เอาอะไรมานั่งกินกันข้างล่างได้นะครับ ก็บรรยากาศที่นี่ก็ร่มรื่นนะครับ ต้นไม้ ต้นไม้เยอะดีนะครับ แล้วก็ติดริมน้ำนะครับ ริมทางสวยเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมแปะลิงก์สถานที่เอาไว้ให้นะครับ เผื่อใครสนใจจะมาเที่ยวชมกันนะครับ ก็อยู่ที่จังหวัดนครนายกนี่ครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ใช้เวลาเดินทางก็ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ บรรยากาศดีครับ แต่ก็ต้องเลือกเลือกห้องที่ริมๆหน่อยนะครับ มีพื้นที่แบบนี้ก็จะได้ได้มุมนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวให้กล้องพาดูบรรยากาศรอบๆแล้วกันนะครับ ก็ฝากติดตามคลิปต่อไปนะครับ เราจะไปเที่ยวที่ไหน ไปทำอะไร ก็ฝากติดตาม ด้วยนะครับ